สบายดี สวัสดีกันทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้นะคะทุกคน แม่เวิร์นใช้ให้น้องดรีมกับน้องด้าไปซื้อหัวอาหารให้เนาะ ซึ่งนี่ทุกคน แม่เวิร์นไปเฮือนไอ้แฝดแล้วแชทมาหาน้องดรีมว่า ไปซื้อหัวอาหารแม่แด่ หัวอาหารสิหมดละ น้องดรีมก็เอาเงินน้องดรีมออกไปก่อน แล้วก็พอดีวันที่ 8 เดือน 8 นะทุกคน ซึ่งแม่นวันเกิดของแม่เวิร์น น้องดรีมกับน้องด้าก็เลยว่าสิรวมเงินกันซื้อเครื่องให้แม่เวิร์นเนาะ
แม่นทุกคน
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าน้องดรีมกับน้องด้าหั้นสิเลือกชุดแบบไหนหรือว่าแบบไหนนะคะทุกคน
ว่าแม่เวิร์นจะดีใจหรือว่าตื่นเต้น จะแม่เวิร์นชอบหรือไม่ชอบนะทุกคน
เพราะว่าเงินนี้แม่น้องดรีมกับน้องด้าท้อนเนาะทุกคน
แม่น
เก็บมา
ส่วนน้องด้าสิเลือก
โอเค มา ซื้อหัวอาหารแม่เวิร์นก่อนขั้นแรก แล้วค่อยไปซื้อเครื่อง หรือว่าซื้อเครื่องก่อนวะ
ซื้อหยังก่อนก็ได้
โอเค ทุกคน ก็เดินทางไปด้วยกันนะคะ
ทุกคน
รถสตันเลย
รถสตันเกือบตกรถ อู้ อย่าไปรถ มีโอลัดให้เลยทุกคน
วันเกิดแม่น้องดรีมกับน้องด้า
แม่น น้องดรีมน้องด้าก็จะมาเซอร์ไพรส์ว่าแม่เวิร์นจะดีใจ เอ้ย ไม่รู้ว่าแม่เวิร์นจะชอบชุดที่น้องดรีมน้องด้าซื้อให้หรือเปล่าอะ ก็ต้องชอบอยู่แล้วเนาะ ลูกซื้อให้ คุณน่าทุกคน น้าปะนะ อู้ หลงทางแล้วล่ะน้องด้าว่า ส่วนหลายมักไปทางนั้น
ที่เป็นเราอ่ะ
นี่กุ๊กกิ๊ก
อ๋อ ปีนี้ยังไม่ได้คิดไปเนี่ย
แม่น
แม่
น น้องกุ๊กกิ๊กไป
ไอ้คนนี้ก็สิเป็นแม่
แม่นทุกคน ได้หลายนะกุ๊กกิ๊กว่า ส่วนน้องดรีมน้องด้าปีนี้บ่ได้ไปตึกเบ็ดเลย
ส่วนหลายเพราะเขาอยากไปบอก
แม่น ได้หลายบ่ไอ้บอย ป้า ทุกคน น้ำสานทุกคน ก็มีคนมาอาบน้ำอยู่ทุกคน จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด เขาเจ้าปิด เออ เครื่องสไตล์อันนี้แม่บ่มักบ่ เครื่องสไตล์วัยรุ่นโพด
ลองเข้าไปเบิ่ง
แล้วเข้าไปเบิ่งบ่ ไอเดียม ไอเดียม แนวเฮามักแต่แม่บ่มัก <laughs> ไปจอดรถ มาดูเสื้อกันค่ะ
เดี๋ยวให้น้องด้าเลือกก็ได้นะทุกคน
อู้
เอาตามน้องด้าชอบเลยทุกคน ก็สิซื้อเสื้อซื้อโส้ง ຄົນ ໄດ້ມາແລ້ວເນາະ ຜືນ 68,000 ກີບ ປະມານ
ນີ້ນ້ອງດາເລືອກເອງ
200 ປາຍບາດເນາະ.
ແມ່ນ ປະມານ 200 ປາຍບາດທຸກຄົນ. ຮັກແມ່ກໍຕ້ອງເອົາຂອງແພງແດ່.
ແມ່ນ ດຽວໄປຊື້ຫົວອາຫານແມ່ເວີນກັນທຸກຄົນ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ເວີນຊິຖືກໃຈບໍ່ທຸກຄົນ. ວັນເກີດທັງທີ
ເອົາເສື້ອຍືດແບບນຸ່ງສະບາຍໆໃຫ້ແມ່ເວີນນະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ ປີນີ້
ກໍຕົກຢູ່ປະມານ 200 ປາຍບາດນີ້ແຫຼະ.
ນ້ອງດາກໍຢາກໄດ້ເສື້ອນ້ອງດາເວີຍ.
นี่ทุกคน วันนี้ก็กลับบ้านนะคะ ได้ของที่ต้องการแล้วก็ต้องกลับบ้าน ວ່າບໍ່ແວະເຕີມນ້ຳມັນວະ ດຽວໄປຮອດກາງທາງແລ້ວນ້ຳມັນໝົດ <laughs> ไม่ได้นะแบบนั้นน่ะ ທຸກຄົນ ເຄື່ອງກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ທາງຫຼັງ ທາງຫຼັງ.
ເອີ ທາງຫຼັງ.
นี่ทางหลังแบบคือสวยมากทุกคน ນ້ອງດີມຢາກໃຫ້ທາງຫຼັງ ເອີຍ ອັນນີ້ທາງໜ້າ ນັ້ນທາງຫຼັງ. ເອີ ກໍແມ່ນລະເດ ทางหน้าคือสวยมากเลยค่ะทุกคน นู่น เดี๋ยวแม่เวิร์นมาจะใส่
ລາຄາຖືກ ນ້ອງດາວ່າຈັກຊິເອົາຈັກສອງໂຕ ນ້ອງດາຊິເອົາຜືນ
ອັນນີ້ຜືນກໍ 200 ປາຍພຸ້ນນະເນາະ.
ເກືອບຮອດ 300.
ບໍ່ຮອດ ເພາະວ່າ 100 ໜຶ່ງ 30 ປາຍພັນ 30 ປາຍ ເອີ ປະມານນັ້ນທຸກຄົນ. ນີ້ຫົວອາຫານ 20,000. โอเคทุกคน น้องดาไปซื้อเครื่องຫຼິ້นมาอีกแล้วทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันตอนแม่เวิร์นมาเลยนะคะ ว่าจะชอบไหม โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้แม่เวิร์นเนาะ ก็ได้มาฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เอาน้องดีไปนอนอยู่ในห้องนะคะ แม่ แม่ นี่ไปใส มานี่
ສຸກສັນວັນເກີດ.
ຮະ?
ສຸກສັນວັນເກີດ.
ຊື້ເຄື່ອງ
ຫຍັງ?
ຊື້ເຄື່ອງ.
ສຸກສັນວັນເກີດ ເປີດເອົາເອງ.
ວັນເກີດແມ່ວະນີ້?
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ເອີ ຊື້ອີ່ຫຍັງໃຫ້ມັນຫຍຸ້ງຍາກ ໃຫ້ມັນເສຍເງິນເນາະບັດນີ້.
ວ່າ
ເດົາເດີ ລາຄາເທົ່າໃດ?
ໂອ້
ເດົາເດີ ລາຄາເທົ່າໃດ?
ງາມບໍ່?
ລາຄາເທົ່າໃດນີ້?
68.
68.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ປ້າ ແມ່ເວີນບໍ່ເຄີຍຊື້ເສື້ອ 68,000 ມານຸ່ງຈັກເທື່ອທຸກຄົນ. ເສື້ອແມ່ເວີນອັນແຕ່ລະຜືນນີ້ບໍ່ເກີນ 19,000.
ອັນນີ້ມັນ 68,000 ກໍຕົກຢູ່ປະມານ 200 ນິດໆເນາະ.
ເສື້ອອີ່ຫຍັງຮອດ 68,000?
ບໍ່ຮູ້.
ເສື້ອຍືດ <laughs> ນຸ່ງສະບາຍ.
ເບິ່ງທາງຫຼັງ
ທາງຫຼັງກາໃຫຍ່ ທາງໜ້າການ້ອຍ.
ແມ່ນເສື້ອລຸ້ນແມ່ນຸ່ງຢູ່ວ່າລະນີ້?
ລຸ້ນ ລອງໄປນຸ່ງເບິ່ງແມ່.
ລອງເບິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ຊຸບໃສ່ເລີຍ.
ໜາວກໍຢ່າ.
ลองดู
วันเกิดแม่เวิร์นทุกคน วันที่ 8 เดือน 8 นั่นเอง
วันที่ 8 เดือน 3
วันที่ 8 เดือน 8 ค่ะ วันที่ 8 เดือน 3 นี่
วันที่ 8 เดือน 3
ว่าเบิ่งว่าสิใหญ่เนาะ บัดแม่นุ่งสะพัดพอดี
พอดีเลยเนาะ
แม่ตุ้ยปานนี้เพิ่นว่า
<laughs> นี่ทุกคน อุ้ย พอดีเลย งาม
ลูกระยะแต่อีแม่นุ่งบ่ได้
แม่ซื้อให้แม่นี่
ลูก ทางไอดีเป็นคนเลือก เงินลูก
ไอดี สวย ผู้ใดอยากอวยพรวันเกิดแม่เวิร์นก็สามารถอวยพรได้นะคะทุกคน
แม่น
น้องดีมก็อยากอวยพรแม่เวิร์น จงมีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกไปโดนๆ
แม่น
น้องดาค่ะ
น้องดาก็อยากขอให้แม่เวิร์นมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ของขวัญที่น้องดาให้มักบ่
โอ้ มักเลยเนาะ ลูกเอาให้ ลูกซื้อให้อะไรก็มักหมดเนาะ
ซื้อแพง
ซื้อแพงอีก แต่คันแม่เองยังบ่เคยซื้อเสื้อแพงปานนี้นุ่ง ลูกสาวเลยว่าซื้อเสื้อนี่แม่นเงินหมดเลยเนาะ
เกือบ
อดข้าวอดน้ำวะ
ถอน ถอน ถอน
อดข้าวอดอาหาร บ่ซื้อบ่จ่ายหยังวะ จั่งว่าได้เงินเฮา 68,000 ไปซื้อเสื้อให้แม่
เบิ่งข้างหลังนี่แม่
ไอดิมเป็นคนเลือก บอกให้เอาตัวนี้
โอ้ ทุกคน ข้างหลังแบบลายสวยมาก ไป ถ้าเป็นคนหุ่นน้อยๆ นุ่งนี่แบบสีแบบใหญ่ๆ แบบสไตล์แบบ
โอ้ จั่งใดก็ขอบใจลูกหลายๆ เด้อ ที่ซื้อเสื้อเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ ว่าซั่น แม่ก็เกิดมาจนว่าได้จักปีละ
สาม
แม่เวิร์นเกิดปี 1985 ได้อยู่ 37 ปีนี่อยู่นี่เนาะ
แม่
ยังบ่ได้เฮ็ดวันเกิดจักเทื่อ <laughs> บ่เคยมีวันเกิดเลยแม่เวิร์นนะ เพิ่นบ่เคยเป่า โอ้ เคยเนาะ
เคย
เคยก็แม่นอันบ่ได้จัดด้วยตัวเองเนาะ เพราะว่าแม่เวิร์นนี่อันเกิดวันที่ 8 เดือน 8 กับอัน
ป้าเฮือน
กับเอื้อยเนาะ กับพี่สาว
วันเดียวกันเลย
วันเดือนเดียว แต่ต่างแต่ปี แล้วเวลาอันป้าเฮือนเพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นมักจะซื้อเค้กละให้แม่ไปเป่านำ 2 ปีซ้อนเนาะ เฮ็ดกับแม่ เฮ็ดกับป้าเฮือนเนาะ
ตอนปี
2 ปี
ปีตอนนั้นน่ะ อันไปเฮ็ดอยู่เวียงอะ
น้องดา ปี น้องดาซึ้งแฮง น้ำตาไหลว่าแม่บ่เคยอัน <laughs> แม่เราแม่บ่ได้เคยเฮ็ดวันเกิด แล้วก็บ่เคยได้ของขวัญวันเกิดเนาะ ซุนี้ได้ของขวัญวันเกิด ลูกสาวซื้อให้
เนี่ย น้องดาน้ำตาสิไหลแล้ว <laughs> ดีใจ
ใจแฮง แม่ก็ดีใจแฮงเนาะ งามงามทุกคน แม่เวิร์นก็บ่เคยมีเสื้อสีแบบนี้อีกเลย
เพราะว่าสีนี้บ่มีก็เลยเอาสีนี้ฮะ
แม่บ่เคยมีเสื้อสีนี้
ไม่ดีว่าถ้าจะตัวสีฟ้าก็คือว่า
สีเทา
เนาะ สีอย่างหัวนี่
สีตอนมึงอยู่หันท้ายคือออกแบบสีนั่นเนาะ
โอ้ยนุ่งไปเที่ยว
ออกสีแบบ ม่วงๆ
เดี๋ยวนุ่งไปเที่ยววันเกิดเลย
แต่ จะพาไปเฮ้ยวันเกิดเว้ยอันด้วยนางดีบงดาเลี้ยงไม่เว้นจิเลี้ยงไงนะ
เดี๋ยว ฮะ เนาะ วันนี้วันเกิดแม่เนาะลูกสาวซื้อของขวัญให้เดี๋ยวแม่พาไปเลี้ยงวันเกิดแม่อีก
เย้
เลี้ยงเลี้ยงตอนค่ำไอ้ดีมสิซื้ออย่างให้แม่นะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เค้ก บอก น้องดาซื้อเครื่องแล้วทุกคนแล้ววันนั้นไอ้ดีมสิซื้ออย่าง
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
นางดีมยังสิมีเซอร์ไพรส์ต่ออยู่สัน
แม่น
แอน
นางด้าเซอร์ไพรส์ตอนเช้าน้องดีมสิเซอร์ไพรส์แม่ตอนแลงจักสิมีหยังหรือว่าเซอร์ไพรส์แม่นอนวะ
อ่า
เนาะทุกคนเนาะโอ้ยงามงามงามขอบใจหลายๆขอบใจคือกัน
อืม น้องด้าซึ้งเอง
นะขอให้ลูก
น้องดาเป็นคนแบบ
วันเกิดแม่แต่แม่ก็ขอให้ลูกหันอยู่ดีมีแหงเนาะ
น้ำตาไหลง่าย
อ่า
เจ็บจะได้คงใครจะมี แล้วก็ ผู้ดีแม่ว่าสิไปใส่บาตรวันเกิดตอนเช้าเนาะกับผู้ดีวัน ผู้ดีสิได้ไปใส่อยู่เหือนเอ้ยอยู่เออบอมทำได้นี่นะเพราะว่า
อืม
เอ้ยอยู่เออบอมหันอัน ตักบาตรเหือนพอดีตรงกับวันเกิดแม่เลยแม่ก็เลยว่าสิได้ไปอัน
ตัก
ใส่บาตรอยู่เหือนเอ้ยอยู่เออบอมเนาะทำที่ว่าสิไปใส่อยู่วัดแต่ว่า
วัด
ครูบายาพ่อเพิ่นก็ไปเฮือนอัน เอ้ยอยู่เออแบม
ไอแฝด ไอแฝดผมอยู่
เอ้ยอยู่เออแบมมาซะเออแฟดบอมยูเนาะจังซั่นแม่เวิร์นก็สิได้ไปใส่บาตรวันเกิดอยู่เฮือนแฟดบอมยูเลย
แม่
อื
เนาะ
แม่ทุกคนน้องดาเป็นคนที่น้ำตาไหลง่ายมากดูอหย่างแบบตัวละครให้เบื้องหนังคนให้น้องดากันน้ำตาไหลแม่เวิร์นว่าเป็นยัง
ม
เบื้องหนังละให้อ้าว
ขอบใจเด้อน้องดีมน้องด้าเนาะขอให้ลูกแม่ทั้งสองนั้นเรียนเก่งเซ็งได้เป็นคนดีของสังคมตั้งใจ
ได้
เฮียนเนาะตั้งใจเฮ็ดเวียกตั้งใจเฮ็ดคลิปแล้วก็ เป็นมิตรกับทุกคนเนาะให้มี FC หลายๆให้มี FC ฮักเพลงอีตนสงสารเนาะ ได้แม่ก็ขอขอบใจสำหรับของขวัญวันเกิดเนาะหาก็ได้วันของขวัญวันเกิดครั้งแรกได้นี่นะเนาะ37
ได้
ปีอยู่นี่แม่เวิร์นได้37
แม่
ปี
แม่พ่อเกิดวันที่หยัง
พ่อ
เดือน10คือได้เหรอ
วันที่ 1 เดือน10 แต่ว่าลูก
โอ้ยดีม
แต่ได้มัน
เตรียมเซอร์ไพรส์
ได้ที่ 30เดือน10
เตรียมเซอร์ไพรส์อีพ่อต่อ
เนาะ
อุ้ยอีกเดือนเดียวก็ฮอด
แม่นี่เคยเฮ็ดแต่ว่ายังบ่ได้เคยได้ของขวัญเนาะเคยเฮ็ดอันคือว่าบ่ได้เฮ็ดด้วยตัวเองแล้วก็บ่ได้จัดอยู่เฮือนเนาะ มีแต่อัน
แม่น
พี่สาวเกิดวันเดียวกันที่8เดือน8แล้วเพิ่นเฮ็ดละเอาแม่นี่ไปร่วมงานกันโดยเพิ่น
แม่น
บางปีเพิ่นก็ซื้อเค้กก้อนเดียวแล้วก็ อันเป้านำกัน
ทุกคน
บางปีเพิ่นก็ซื้อ2ก้อนสิประมาณนี้
ปีไก่บ่เนาะ
เฮ็ด 2ปีเนาะได้เพิ่นเฮ็ด2
มาลิ้นอิหยังก็
ปีกายบ่ได้มา
ปีเนาะ
มา
โควิด
บ่ได้มาปีกาย
บ่ได้มาว่ะ
โควิด
ปีตอนนั้นน่ะ
ปีก่อนหัน
เพิ่นว่า ปีก่อนแล้วก็ปีก่อน
แม่น
ທຸກຄົນ ອີກ 2 ເດືອນຮອດວັນເກີດເພິ່ນແລ້ວ ວັນເກີດເພິ່ນແລ້ວ ແລ້ວກໍຕໍ່ວັນເກີດນ້ອງດາ ວັນເກີດນ້ອງດາ ແລ້ວກໍຕໍ່ຂອງ
ເກີດນ້ອງດີ
ນ້ອງດີ
ຕໍ່ຂອງນ້ອງດີມ.
ທຸກຄົນ ຂອງນ້ອງດາເກີດເດືອນ 10 ວັນທີ 30 ນ້ອງດາ ພໍແລ້ວເກີດເດືອນ 10 ວັນທີ 1 ຂອງ
ນ້ອງດີ ນ້ອງດີມແມ່ນອັນເດືອນ 1 ວັນທີ 12. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ
ງາມ ງາມເສື້ອ ຈັ່ງໃດຂໍຂອບໃຈ.
ແມ່ນໃຜຢາກອວຍພອນວັນເກີດນ້ອງ ແມ່ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງ ໃຜຢາກອວຍພອນແມ່ເວີນກໍສາມາດອວຍມາໄດ້ນະຄະ. ດຽວລໍຕອບເມັ້ນ.
ດຽວລໍອ່ານເມັ້ນ.
ດຽວລໍອ່ານເມັ້ນ ດຽວລໍອ່ານເມັ້ນ. ດຽວຊິອ່ານໃຫ້ແມ່ເວີນຟັງແຫຼະ. ໃຜອວຍພອນມາກະ ນີ້ເພິ່ນອວຍພອນມາໃຫ້ແມ່ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ກະອ່ານສູ່ແມ່ຟັງໄປເນາະທຸກຄົນ.
ປີນີ້ເປັນວັນເກີດທີ່ພິເສດເນາະ.
ແມ່ນ ນ້ອງດີມນ້ອງດາຊື້ຂອງຂວັນໃຫ້ແມ່ເວີນ.
ເປັນວັນເກີດທີ່ພິເສດທີ່ອັນນ້ອງດີມນ້ອງດາເຊີໄພຣສ໌ວັນເກີດ ແລ້ວກະເນາະ ຜ່ານສື່.
ແມ່ນ ທຸກຄົນ ອັນວັນເກີດແມ່ເວີນ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າຫຍັງ?
ຮະ ເອີ້ນວ່າຫຍັງ?
ລ່າສຸດເນາະທຸກຄົນ ນ້ອງດີມນ້ອງດາໄດ້ໄປຈັດເບີເກີຊ່ວຍເພິ່ນ ແລ້ວເພິ່ນເອົາເຄ້ກໃຫ້. ເອ້ຍ ວັນເກີດນ້ອງດີເນາະ.
ວັນເກີດໄອ້ດີ.
ວັນເກີດນ້ອງດີ ໄປຈັດອັນເບີເກີຊ່ວຍເພິ່ນ ແລ້ວເພິ່ນເອົາເຄ້ກໃຫ້ກ້ອນໜຶ່ງ ແລ້ວກະໂດນັດ.
ຄວາມຈິງຫັ້ນ ຄວາມຈິງລູກບໍ່ຊື້ຂອງຂວັນໃຫ້ແມ່ກໍໄດ້ນະ ເປັນເດັກດີກໍພໍລະເນາະ ຈຳເປັນຕ້ອງຊື້ກໍໄດ້.
ໂອ້ my god.
ສະຫຼົບລົງມາ <laughs> ພາກັນສະຫຼົບໝົດລະ. ເອົາ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນແມ່ນະ ລະ.
ໂອເຄທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງດີມກັບແມ່ເວີນ ນ້ອງດາ ກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນນະຄະ. ຈົບຄລິບນີ້ກໍຂໍຂອບຄຸນທີ່ຄົນບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາໃຫ້ນ້ອງດີມນ້ອງດາ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງດີມນ້ອງດາເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປ.
ແລ້ວທີ່ສຳຄັນຢ່າລືມກົດກະດິ່ງຕິງໆ ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຈາກຊ່ອງຂອງນ້ອງດີມນ້ອງດາ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີນະຄະທຸກຄົນ ບາຍບາຍ ເຈີກັນຄລິບໜ້ານະຄະ. ແມ່ຕອນລູກຂີ່ຜ່ານຕະຫຼາດເກົ່າເດ້ ເຫັນເພິ່ນເຮັດອັນນັ້ນຈົນແລ້ວແລ້ວເນາະ. ຫຍັງກໍເພິ່ນວ່າຫ້ອງການບ້ານ
ຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ບໍ່ແລ້ວກໍເກືອບແລ້ວກັນແລ້ວເນາະ. ແມ່ນ ເບິ່ງຕະຫຼາດໄປ ລູກຈຶ່ງຕື່ນ ເອົ້າ ຕະຫຼາດຍ້າຍໄປໃສ?
ເອົາໄປເກັບໃຫ້ແມ່ ເສື້ອງາມຂອງຂວັນໄວ້ໃນຕູ້.
ແມ່ນະຄະ.